สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ ภาคเรียนที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องเครื่องดนตรีประกอบจังหวะของดนตรีไทยไปแล้วนะครับ และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เครื่องดนตรีประกอบจังหวะของดนตรีสากลกันบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เครื่องดนตรีสากลที่ใช้ประกอบจังหวะ เครื่องดนตรีสากลนะครับ ที่ใช้ประกอบจังหวะมีหลายชนิด เช่น ฉาบ กลองสแนร์ กลองใหญ่ กลองทิมพนี เป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดมีวิธีการบรรเลงตามลักษณะเครื่องดนตรีและบทบาทในวงดนตรีนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนสองชนิดนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ หนึ่ง กลองใหญ่ ใช้ตีกำกับจังหวะ มีความหนักแน่น บางครั้งอาจรัว เพื่อทำให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการตีกลองใหญ่กันเลยนะครับ สอง กลองสแนร์ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ตีเพื่อควบคุมจังหวะของเพลง ช่วยทำให้เพลงเกิดความสม่ำเสมอและพร้อมเพรียง โดยเฉพาะการเดินขบวนพาเหรดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการตีสแนร์กันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องเครื่องดนตรีสากลที่ใช้ประกอบจังหวะ วันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูมาสรุปให้นะครับ เครื่องดนตรีสากลนะครับ ที่ใช้ประกอบจังหวะมีหลายชนิด เช่น ฉาบ กลองสแนร์ กลองใหญ่ กลองทิมพานี เป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดมีวิธีการบรรเลงตามลักษณะเครื่องดนตรี และบทบาทในวงดนตรีนะครับ โอเคครับนักเรียน เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ ให้นักเรียนนะครับ หยิบสมุดขึ้นมา และเขียนวันที่ลงในสมุดนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์ และทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะครับ แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ คำตอบในแบบฝึกหัดนะครับ จะอยู่ในวิดีโอการสอนครั้งนี้ และวิดีโอการสอนครั้งที่แล้วนะครับ เราไปดูกันเลยครับ